เอ่อสบายดีเออพี Debatte, ่น้องคนลามีอย kind of ู ult, ton, ll, hurt, ่สันเท็กซัสครับนาที่อยู่ทุกคน่คือสิสมควแก่เวลาเนาะอยู่เมืองมกาเนาะที่ให้แดประเทศเอ่อ พลังในประเทศอะไรฮันดารัสารีรอหลายประเทศเนาะแลวก็พี่น่องยูประเทศลาวเนาะที่นีก็เป็นวันเาวางาคนันเวลาก็ดูเวงในสมควรสมควรเก่งเร่อยๆับคุณนมาสักมาสักการท่านบองที่ประเทศลาวเนาะแต่อยู่เมืองสันทกสันอยู่วัดมีไซเนาะมีงานบนกระถิน เมื่อวันวีนสิบสิบห้าค่ำจะมีบเห็นหรือก่ท่นจะมีอดตุนนำบยนชาวมงคุสตันที่สัดทางซาลาวสซไทยก็ได้มาห่วะอันนป็นบุญกฐินข้างที่บิดจังวัดนี้เนาะเพราะว่าวัดนี้หาอุตสาห์ขึ้นใหม่ก็เป็นวัดที่ที่เง่ยมาจากวัดเงียบอ่า ก็มีมือนี้อาจารย์ยุ่ววัดมีไซส์สยามคุณก็มีซ่ององค์แล้วก็มีวัดมาแต่นอกแดนเนาะก็มีวัดอ่าพุทธวัดเป็นวัดไทยอ่อมณีก็แม่นอ่าวัดพุทธสักดีวัดใหญ่ก็เป็นคนมีงานบุญเนาะเพิ่นบุญมาห่วงเอ่อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่นอกเนาะเอออันนี้ก็เป็นบาทเออบาทแล้วก็เอเนี่ยก็มีนะออกตุลญาติโยมเนาะอ,ออันนี้ก็เป็นผ้าที่ว่าผู้ใดมาบูชาเออในบุญมหากระถิญญวัดมีใส่สยมคุณนี้เนาะเออเออ นี่กัมหาชนกับวัดก,กัแถวนี้ก็จะอ่าน,น,น้อยได้เนาะแต่ว่าเดินกว้างเดินกว้างหลายอันนี้ก็บ,บรรยากาศข้างนอกอคือว่าล่ะ้าโปเลได้เบิ้งก็อม่เลื่มในเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดซับสคร์มให้ไเนาะหรือกดติดตามมันได้เงินว่าชิมีอันกำลังใจถ่ายรฮุบไทยนาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะบวกว่าพี่น้องเขาอยู่ต่างประเทศเราอยู่ประเทศเราเนาะนนี้คอมเนต์อาเริ่มเาะเริ่มเนาะอันนี้คอมเมนตต้นเนาะเป็นต้นซะ

किं खानahan pan tin to samma samudata ta sukh khine ma tarupe kirini karakate kantike mi mane jite รามะวัตตุนี้เคเคยผกาในดวงดอนกะลีได้รับพกะรักษาในวันวารามมีที่ไหว้พระเนาะเมื่อนี้เป็นงานปุญมหากระินนำพระโดยมีไสยรามแห่นนี้ผุ้งขาทั้งหลายได้ลุมเหียวขันมสมุงศาสนแลชินกินทานำอยู่ในวันว่ารามเลยี่เพราะ่จะคิดทั้งยจะออเจ้ากันไม่เ่นเลั้ จาทิมจะชาทพบประราคาในวัดว่าร่างมนนี่ในร้านโมตนามาลวงฟังน้ำสมำบุญประดับวัดิี่ทิ้งกิ่งลางดอนบุ้ขาข้างอยทุกคนทุกคนได้ขอขาเธอจ้าสบุกสัก่ได้ไหมการไหวพระจะคือว่าลรอน้ำพระเดยลุงเหียวสมุทรศักนงอันเนิน ไม่ว <Spirit> ันใส่ใส่ใส่เงคเนาะ สารนังคัตตามิทุติยัมปิตัมบังสารนังคัตตามิทุติยัมปิสังฆังสารนังวิจจานะสัมปนุสุขะโตโลคายนี่ก็ภาคส่วนอนอกเนาะตอนนี้ว่ายพระอยู่เนะา,านนะไหว้พระก่อนจะตักบาตร โบตาคนก็กำลังลังมาเนาะว่กิจกรรมของยูสตันนี่ก็มีวัดใหญ่วัดไนย์มันก็คือวัดพุทธศัพทีละเพื่นก็มีงานบุญเนออาะแล้วก็มีว่าวัดพุทธวัดเนาะก็เป็นวัดลาว คือกันอันนี้ก็เป็นวัดมีไซเนาะ,ะกะตามเขาใจมีไซเซียมขุนนี่แหละ,ะแล้วก็มีอ่วัดพุทธมุนคุนเนาะและว้าวก็วัดพุทธาวาดก็ขออนุญาตวัดพุทธวาดเป็นวัดไทยวัดมุนคุนเป็นวัดเรา ก็มีวัดขมิ้นน้ำแถวนี้ยูคุสตันก็มีวัดหลายๆเนาะเกือบสิบกว่าวัดนาะพระรังไหว้พระอยู่ในสภาพอยู่อ่นอยู่ทั้งนอกเนาะคนก็ยังลังมาอยู่แต่คือว่าอลไรนี่มันก็เป็นวัดที่ว่าสร้างใหม่เนาะ

บาตุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขนัชายต่จาีพราะดิีโอตวนี้นะต่จามนะปชทุกียังปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขนักชายต่อจากนี้ไปต่ไปวิดีโอปัญจสีรานิยาจามากัันต่อไปงน ตัยังปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขนาดั้ินำาเขมันอ่ากูเ ทางสรงทางีิวาที่น้ำพ้ากันยันยมพระว่ายพายาาระในเมตจันทร์เิ้นมาจากดาว,วัดพุทธวัดโวัดพุทธวัดเป็นว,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 วัดไทยพุทธศาศาสุนโมตาสะโตอะระโตสัมมาสัมพุท นะโมตัสสะปะคะอะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังธธสระนังขะชามิพุทธังสรนังขจสามิอมังสารังขะชะมิอมังสระนังขจฉามิสังังสระนังขะชามิทัขง,าางขา,าม ติยมปิพุทธังสระนังกัจฉามิภูติยมปิพุทธังสระนังัจฉามิติยมปิธรรมังสระนังกัจฉามิุูติยมปิธรรมังสระังทจฉามิติยมปิสฆังสระนังกัจฉามิุูติยมปิสังฆังสระนังกัจฉามิภูติยมปิสังขังสระนังทศสางิตาเนาะ กับวัดข้างในกับวันนี้อ่าบ่อนพิงพอเนาะก็ได้มาไหว้พระที่นอกอก็ออกตุนนั่งมมเฮาอยู่เมืองสตันนี่ก็หลายมันมีกิจกรรมหลายวัดเลยเนาะคือข้าพรเจ้าเรียกว่าไปละวัดยมสตันนี่วัดลาวนี่ก็ซี่ห้าวัดแล้วเออประเทศไทยก็สองวัดสามวัดละ วัดขบินได้เนาะวัดเวียดนามเด้อศาสนาพุทธทั้ะหลายวัดโมหะตาปะขาวโตอารัหะโตอมมาธรรมบุตรสาอิมานิมักยังพันเตบินดาพัตตาเนพัตตานน สัพเหร่นิ่ิคุสังขตาโอนุสญัญาญา,าทัตนพันเตพิคุสังโฆอิมานีอินดาพัฒน์นี่ัน์นีสัปพหร่นี่ตักขันหาตุทั้ลายเหล่านี้โอน้อมชวย แกปาพิคูสงขอปาพิคูสงจงหาซึ่งเขาบินสบาทพร้อมพัานากับครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์รี่กระบาลนัการจะกต้องโอกืัอความเจริญแกพวกกน้อยทั้งหลายแกญาติของพวกกน้องตาอาจารย์เพื่อนสนิท แบบว่าทำอะไรได้บึ้งนะวิดีโอนี่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องคนรากพระบม่าประเทศลาวก็หรือประเทศต่างๆเนาะพระเจ้ากระสิพยางามเพ่รวิโอในประเทศซาลับิกาหรือประเทศอื่นให้พี่น้องราเขาเบึ้งนะนี่ก็เนกันนะหาอาหารเนาะ วายชุกยิ้มไปดไเป็นบาทอนาเ้า้งอข้าวสู่นิพานในอนาคตการก็มีต้นแล้วก็มีข้าเนาะาสูสาสูสาสูนมูาเมตะกีนาตัญญาปริตังุูขังกลัง ปีกทิปิาหัญะตัปัพชาัะอัญญาอะกยนาการไหว้พระในงนพิธีตัปปะปฏิปฏิาหะตัปปัชิตาตัโรคาปานงานมหากิจในวัดน้อวัดน้อย็มีสสยเชยมุุนเนาะเมื่อวันศีมาทำในวันนี้เนาะ ครับเจ้าก็จะยกคลิปตอนนี้ไว้ชั่นนี้เนาะอ่าก็เพิ่มกันคลิปหน้าเด้อ